สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูน้ำจิ้มลูกชิ้นไส้กรอกแดงทอดครับสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำขายได้เลยนะครับหรือถ้าทำทานเองทำทีละเยอะๆกรอกใส่ขวดเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยครับสูตรนี้รสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับทานกับเกี๊ยวทอดลูกชิ้นทอดหรือไส้กรอกแดงทอดกรอบๆแบบนี้ก็อร่อยมากๆเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นไส้กรอกแดงนะครับอันนี้ Daddy ซื้อมาจากแมคโครเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับยิ่งแป้งเยอะยิ่งกรอบอร่อยครับต่อไปเป็นพริกแห้งประมาณสามสิบเม็ดน้ำตาลปี๊บสามร้อยกรัมมะเขือเทศสามร้อยกรัมน้ำตาลทรายสามร้อยกรัมน้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยกรัมเราสับเนื้อของกระเทียมดองใส่ลงไปด้วยนะครับต่อไปเป็นน้ำมะขามเปียกหนึ่งร้อยกรัมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำเปล่าห้าร้อยกรัมสุดท้ายเป็นผักชีเพิ่มความหอมนะครับใส่ประมาณหนึ่งถ้วยครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาทำน้ำมะเขือเทศสดสำหรับใส่ลงไปในน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับทำให้ลูกชิ้นเราเนี่ยเข้มข้นครับเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนจากนั้นเราก็นำมาปั่นให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำพริกแห้งเนี่ยมาคั่วให้มันมีความเกรียมๆนิดๆนะครับตัวพริกจะได้มีความหอมครับ นี่นะครับได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำเปล่าลงในกระทะนะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำมะเขือเทศปั่น ตามด้วยน้ำมะขามเปียกตัวน้ำมะขามเปียกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องค่อยๆใส่แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามะขามเปียกแต่ละที่เนี่ยมันเปรี้ยวมันหวานไม่เท่ากันนะครับเราก็ใส่ไปแล้วก็ชิมไปนะครับต่อไปเป็นน้ำกระเทียมดอง Daddy จะใส่เนื้อกระเทียมดองสับละเอียดใส่ลงไปด้วยนะครับจะได้มี texture ของเนื้อกระเทียมเข้าไปด้วยครับต่อไปก็เป็นเกลือครับจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำจิ้มเนี่ยมันงวดลงครับเพื่อนๆจะต้องหมั่นมาคนเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไหม้ก้นได้ครับ ระหว่างรอเราก็นำพริกแห้งที่เราคั่วไว้เมื่อสักครู่นี้มาตำหยาบๆครับ โขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับไม่ต้องถึงกับละเอียดมากจะได้มีเนื้อพริกลอยบนน้ำจิ้มดูสวยงามขึ้นด้วยครับ เรากลับมาดูที่น้ำจิ้มของเรานะครับหลังจากที่เราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งน้ำจิ้มก็จะงวดลงแบบนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตที่ฟองของน้ำจิ้มนะครับถ้าเป็นฟองละเอียดลอยขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็เติมพริกขั่วลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นได้เลยครับเนื้อน้ำจิ้มก็จะมีความข้นประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทอดไส้กรอกแดงกรอบๆทานคู่กับน้ำจิ้มลูกชิ้นของเราครับ ตัวไส้กรอกแดงเพื่อนๆก็เลือกได้ตามความชอบเลยนะครับ ยิ่งตัวแป้งเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งกรอบนานขึ้นครับ เราก็นำมาบั้งให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เวลาทอดออกมาแล้วไส้กรอกก็จะบานสวยงามครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มทอดกันเลยนะครับ เราใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับ กะว่าให้พอท่วมลูกชิ้นครับ จากนั้นเราก็ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ความร้อนจากน้ำมันเนี่ยมันไล่ความชื้นจากไส้กรอกออกไปนะครับ ก็จะทำให้ไส้กรอกเนี่ยมันกรอบนานครับ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไส้กรอกมันพองขึ้นมาแล้วมันก็จะเหี่ยวครับ พอเราทอดไปเรื่อยๆจนไส้กรอกมันกรอบแล้วก็บานแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพื่อนๆลองใช้กระชอนหรือตะหลิวเคาะดูนะครับ ถ้าเป็นเสียงกรอบๆแบบนี้เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มของเราได้เลยครับ พอเราจะเสิร์ฟเราก็นำผักชีมาโรยที่หน้าน้ำจิ้มของเราด้วยนะครับ จะได้ช่วยเพิ่มความหอมครับ ตัวผักชีเนี่ยเข้ากับน้ำจิ้มสูตรนี้มากๆเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูน้ำจิ้มลูกชิ้นไส้กรอกแดงทอดครับ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับ ถ้าเราจะทำทานเนี่ยเราทำทีละเยอะๆทานไม่หมด เพื่อนๆก็สามารถกรอกใส่ขวดเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ ตัวน้ำจิ้มเนี่ยมีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ ใครที่จะทำลูกชิ้นหรือทอดรวมขายนะครับ อย่าลืมใส่ใจเรื่องน้ำจิ้มลูกชิ้นด้วยนะครับ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ